ทุบทุบซ้นเลย เบรก เนี่ยรัสเซียไม่แย่เลย เบรก ถอยมาตะวันต้องถอยไม่ถอยต่อยไม่ได้ตอนนี้ตะวันต่อยไม่ได้นะยังไม่ถอยต้องถอยมาก่อนหนึ่งก้าว เบรก ปั๊บเออถอยหนึ่งก้าวแล้วก็ต่อย เออเห็นไหมทุบ
ดีๆ เนี่ยเอาเนี่ยกระสอบดีๆลูกต่อยดีๆเออเอาดีๆ เฮ้ย กูตกไปไหนอ่ะ
ต่อยแรงๆต่อยอย่างนี้ถึงไม่มีแรงบนเวที ต้องต่อยแรงลงนวมต้องแรง มันเราไม่ได้เล่นเทคนิคเล่นคู่ต่อยแรงเอากำลัง ทุบทุบแขนหน้าแขนหน้า อ่าฮะโดนใช่ไหมโดนใช่ไหมต่อยโดนใช่ไหม มือยื่นมาแล้วเอาทุบ ที่เสียสอนน่ะเออ ทุบอ่ะ ท่อนแขนทุบ ต่อยเข้าซ้ายเออโดนหน้าเห็นไหมต่อยซ้ายโดนหน้าต่อตรงฮุก ต่อยหมัดหลังตรงแล้วฮุกซ้ายตะฮุกตาม เบรก อ่า เออ มือหน้ายาวน้องใหม่มือหน้ายาว เบรก มือหน้ายาวมืออย่าหดมือซ้ายอย่าหด บวกขวาบวกขวา เบรก บวกขวานี่น้องใหม่ ต่อยไม่มีน้ำหนักไว้ตะวัน ต่อยไม่มีน้ำหนักเลยโห